สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร 095-506-0281
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากอยู่กับผมโอเมกภพนะครับ
เมาส์แมนคันปาก และจอยศจีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ของเรานะคะลาวันหนึ่งแล้วก็อีกวันด้วยพรุ่งนี้นะคะเพราะคุณแม่ไปฝังตัวอยู่ในกอง
วันหนึ่ง ติดภารกิจ
Miss Universe Thailand นะ เดี๋ยวคุณแม่มีข่าวอะไรเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง แต่ว่าวันนี้ค่ะ เจอกับเราสองคนไปก่อนนะ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เลยนะคะ วันนี้ไฮไลท์ของเรามีข่าวแซ่บๆเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นรถไฮโซแชมป์ถูกยกไปซ่อมครับหลังเกิดอุบัติเหตุครับตำรวจก็แจ้งว่าไม่เมาเลยไม่ได้เป่าแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ
มาแล้วค่ะติ๊กบิ๊กบราเธอร์อัดคลิปลงรัวๆเลยนะคะมีทั้งมุมเซ็กซี่แล้วก็มุมที่มุ้งมิ้ง แต่ว่าด้านของคุณศรรามเนี่ยกด unfollow ไปแล้ว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นดราม่าอยู่ในตอนนี้ครับบอลเชิญยิ้มเดือดครับจวกคนถามเมื่อไหร่นครจะตามคุณโรเบิร์ตสายควันไปนั่นเองนะครับ
ค่ะในช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารนะคะต้องขอขอบคุณทางด้านผู้สนับสนุนใจดีของเรา นี่เลยค่ะ กาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์นะคะ ตัวนี้รสมาก ๆ เลยเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพไม่มีน้ำตาล เต็มไปด้วยสมุนไพรธรรมชาติค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาใส่สมุนไพรเยอะมากเลยนะพี่โอม ไม่ว่าจะเป็นทั้งถั่งเช่าทิเบต เห็ดหลินจือแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ มีเบต้ากลูแคนด้วยตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกาย นอกจากนี้ใครนะคะที่อยากที่จะดูแลรูปร่างของตัวเองปกติ คนที่ห่วงในเรื่องของความอ้วนเนี่ยเขาจะไม่ทานกาแฟกันเนาะเพราะว่ามันมีทั้งน้ำตาลเยอะครีมเทียมเยอะแต่ว่าตัวนี้หายห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเขามีถั่วขาวกับมะขามป้อมที่ช่วยบล็อกแล้วก็ burn ไขมัน แล้วก็ใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลด้วย วันนี้จัดแล้วกับโปรสุดคุ้มค่ะ
สุดคุ้มวันนี้ครับซื้อ 2 แถม 1 ปกติราคา 1,650 บาทครับเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้นนะครับเพราะปกติกล่องละ 550 บาทนะฮะแล้วก็แถมเพิ่มเลยทันทีอีก 1 กล่องครับสำหรับแฟนรายการของเราวันนี้ สรุปว่าคุณผู้ชมได้กาแฟทั้งหมด 4 กล่องจากราคา 2,200 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ 095-506-0281 095-506-0281 นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะเราไปเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกวันนี้ของเม้าท์มันส์คันปากนะครับรถไฮโซแชมป์ที่เกิดอุบัติเหตุชนสะพานเนี่ยถูกยกซ่อมตำรวจก็แจ้งว่าที่ไม่เป่าแอลกอฮอล์ก็เพราะว่าดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะเมาสักเท่าไหร่นะฮะ
ดูพูดรู้เรื่อง
เพราะจากกรณีไฮโซแชมป์แล้วคุณน้ำหวานเดอะเฟสเนี่ยนะครับขับรถยนต์นะฮะไปชนหัวสะพานนะฮะที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับผู้กำกับการสภ.บ่อผุดเองได้มีการบอกว่าจากการรายงานเหตุการณ์ของพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะรายงานว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยรถของไฮโซแชมป์ได้ขับมาด้วยความเร็ว แล้วก็ถนนที่เกิดเหตุมีรอยเบรกเป็นทางยาวกว่า 30 เมตรครับก่อนไปพุ่งชนหัวสะพานซึ่งจากการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยนะฮะไม่มีคู่กรณีแต่อย่างใด หลังเกิดเหตุทางหน่วยกู้ภัยก็พร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยเนี่ยนะฮะได้มีการนำคนเจ็บส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพทันทีโดยทางพนักงานสอบสวนครับเจ้าของคดีได้มีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้วเบื้องต้นส่วนทางไฮโซแชมป์ครับทางพนักงานสอบสวนจะเชิญมาสอบปากคำในภายหลังเนื่องจากยังอยู่ในการบาดเจ็บต้องรักษาตัวก่อนนะฮะบริเวณช่วงขาขวานะฮะขณะเดียวกันในเบื้องต้นก็ทราบว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ไฮโซแชมป์ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวในช่วงที่รักษาตัวโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ระบุว่าไฮโซแชมป์เนี่ยพูดได้ปกติไม่มีลักษณะอาการคล้ายกับคนเมาสุราก็จึงไม่ได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์แต่อย่างใดนั่นเองนะครับ
สำหรับข่าวของคุณน้ำหวานแล้วก็ไฮโซแชมป์เนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีข่าวมาให้เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ล่าสุดค่ะคุณน้ำหวานเดอะเฟสนะคะเธอมีความเคลื่อนไหวแล้วเมื่อวานนี้เลยเธอออกมาอัปเดตค่ะคุณน้ำหวานเดอะเฟสเนี่ยเธอออกมาโพสต์อัปเดตผ่านอินสตาแกรมเป็นข้อความสั้นๆค่ะ
ครับ
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ ไม่เป็นอะไรมาก หลังจากนั้นไม่นานนะคะคุณน้ำหวานก็นี่เลยโพสต์รูปจากทริปเกาะสมุยแบบชิลๆเป็นการยืนยันว่าตอนนี้ไม่เป็นอะไรมากจริงๆ สามารถเล่นโซเชียลลงรูปได้ตามปกติค่ะ
เนี่ยนะฮะก็หลายคนก็เป็นห่วงกันว่าเป็นอย่างไรคิดว่าคนขับเป็นหนักแล้วนะฮะแต่ว่าคุณซ้อนก็คิดว่าจะหนักตามแต่ว่าอาการตอนนี้โอเคแล้วไปเช็คเรี่ยบร้อยแล้วด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ไปเช็คนะไปเช็คแล้วร่างกายก็คืออาจจะมีการแบบฟกช้ำดำเขียวเป็นธรรมดาโหเกิดอุบัติเหตุนะที่จริงเกิดอุบัติเหตุแรงขนาดนี้น่าจะเป็นหนักกว่านี้นะแต่เนี่ยโชคดีโชคดีนะครับเอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับอแมนด้าคว้ามิสปริศนาครับงาน
อืม ค่ะ ใช อืม อืม ใช่ถือว่าโชคดีอืม
Gala Night Miss Universe Thailand 2020 นะครับเพราะว่าวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่โรงแรม Intercontinental หัวหินรีสอร์ทครับกองประกวด Miss Thailand Universe ก็มีการจัดงานครับปริศนา Gala Night เพื่อให้ 30 สาวงามผู้เข้าประกวดปรากฏตัวในชุดราตรียาววินเทจฮอลลีวูดแต่ละคนก็โหแต่งตัวจัดเต็มตามแบบฉบับของตัวเองเนี่ยนะฮะ
จริงเมื่อคืนนี้ไปดูมาแล้ว คือแต่ละคนสวยมากเลย
เพื่อร่วมประกวดนะครับรอบของมิตรปริศนาทั้งร้องเพลงเต้นเล่นเปียโนโอ้โหแบบจัดเต็มความสามารถกันเลยทีเดียวนะฮะโดยนะครับก็มีอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานในการจัดงานสำหรับเกณฑ์การคัดเลือกมิตรปริศนานี้ก็พิจารณาจากบุคลิกภาพแล้วก็มิตรปริศนานี้
อืมอืมอืม
Popular Vote นะครับคัดเลือกจากสาวงามที่ได้รับดอกกุหลาบจากผู้ร่วมงานมากที่สุดด้วย
อ๋อ
ผลการตัดสินมิตรปริศนาคืออเมนดาชาลีนครับอับดัมนะครับก็ได้รับรางวัลที่พักนะครับจากโรงแรมลาเลซิดอง 1 คืนสำหรับมิตรปริศนา Popular Vote อันดับที่ 1 ก็ได้แก่คุณแอมมี่คิมซอยเยอร์นะครับแล้วก็อันดับที่ 2 คือซินดี้อเล็กซานดานั่นเองรวมถึงอันดับที่ 3 ก็คือวีน่าปวีนาสิงห์นั่นเองนะฮะ
อือหือแต่ละคนนี้คือตัวเต็งๆทั้งนั้นเลยนะ เอาเป็นว่าคุณแม่เนี่ยไม่อยู่2วันนี้ต้องได้อะไรมาจากกองประกวดบ้างแล้วล่ะนะ
ครับ
ก็ต้องรอคุณแม่กลับมานะคะ น่าจะวันศุกร์เนอะ
ครับ
อืม
น่าจะมาให้เรา รับรู้ถึงการเข้าไปอยู่วงในโค้วงในแล้วน่าจะมีข้อมูลที่ลึกกว่านี้
ค่ะ คุณแม่บอกว่าไปช่วยตัดสินในรอบที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำเอาล่ะเดี๋ยวต้องถามคุณแม่กันดูนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปพักเบรกกันก่อนค่ะแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางด้านกาแฟคอดี้บูสเตอร์จากแบรนด์เมกาเนเจอร์ตัวนี้เลยนะคะเป็นกาแฟสมุนไพรเข้มข้นเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่อยากที่จะดูแลสุขภาพเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีนะคะส่วนผสมจากสมุนไพรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าทิเบตเห็ดหลินจือแดงนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเบต้ากลูแคนด้วยที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรารวมไปถึงตัวนี้ช่วยบล็อกแล้วก็
เดี๋ยวต้องรอดู
burn ไขมันได้อีกด้วยเลิศมากๆวันนี้มาแล้วกับโปรสุดคุ้ม
วันนี้ครับซื้อ2แถม1ปกติ 1,650 บาทเหลือเพียง990 บาทเท่านั้นนะครับซื้อตอนนี้แถมเพิ่มทันทีอีก1กล่องสำหรับแฟนรายการครับสรุปว่าคุณผู้ชมได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ4กล่องจากราคา 2,200 บาทนะฮะเราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเพียงแค่990 บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ095 506 0281 095 506 0281 นั่นเองนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักเบรกกันก่อนช่วงหน้าค่ะมาแล้วยาวๆเลยสำหรับกรณีของคุณไม้แล้วก็คุณซาร่ายังก็เป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยจับตามองอยู่นะคะว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงรวมไปถึงก็ยังมีหลายคนที่อินกับข่าวนี้ก็คือคุณใหม่นั่นเองนะคุณใหม่สุคนธวาเธอจะว่าอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันสำหรับช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ครับ